สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสวนเล็กๆ จะมาอัปเดตให้ดูว่าต้นมะเขือม่วงมันมีลูกแล้ว ลูกออกมาเยอะเลย ลูกเล็กๆ เพราะว่ามันนี่เดือนสิงหาแล้วเนาะ อัปเดตสวนหลังบ้าน อู้ แมสซี่เยอะแยะไปหมด ดูแตงลูกนี้ แตงลูกใหญ่มากๆ อืม ต้นสวยสวย ของฝรั่ง คนที่นี่เรียก butternut squash เพียบเลย กินยอดไม่ได้ค่ะ กินยอดมันขม กระถางพริกอยู่นี่อันนึง โอ้ มีลูกแล้วนี่ มีลูกแล้วค่ะ แต่ว่าเล็กๆอยู่ มันก็มีดอกแล้ว เห็นไหมคะ แตงลูกนี้ ไปโดนไอ้นี่ดีเลย ต้นโคนมา เวลาจะกินต้องเอามีดมาปอก มาตัดอย่างเดียว นี่ก็มะระขี้นก ได้ประมาณเจ็ดแปดต้นเนี่ย จะมีลูกให้กินไหมเนาะ พลาสติก เดี๋ยวถอยไปให้ดูบ้านพลาสติกหน่อย เบา บ้านนี้เวลาลมพัดมาทีไรตึงตึง โอ้โห เกือบจะล้ม พริกยังไม่มีลูกเลยอ่ะ มันช้าไปหรือเปล่าที่ปลูก ผักชีก็เอาเม็ดมันมาลงมาลง อืม สวยสวย นี่ อากาศมันข้างในมันตอนเช้าตอนกลางคืนเนี่ยเริ่มเย็น นี่ก็ต้นหนึ่งพริก กระถางหนึ่ง ใบโหระพา นี่มันเข้าเดือนสิงหาแล้วอ่ะ มันก็เริ่มจะไม่ ก็เริ่มความร้อนก็มีน้อยลง ความหนาวก็มีมากขึ้น ยังดีได้กินนี่พริกก็ดอกเยอะแล้ว คงจะได้กินเม็ดมันอยู่ ผักก็แบ่งกันกิน ก็ยังดียังมีตอมันให้ได้กิน เดี๋ยวมาดูมะเขือต้นนี้ลูกดกจริงๆ เห็นไหมคะ นี่อีกเออ จะได้กินแล้วดอกดกดก ดอกเยอะ ต้นนั้นก็มีลูกเล็กๆต้นหนึ่ง ถ้ามันแก่มาก็มาผัดใส่ใบโหระพานี่ใบโหระพา พักนี้อากาศเริ่มเย็นใบร่วงหมดเลย อันนี้ก็เป็นหอมแดงเนาะที่เราเอาปลูกไว้อีก ปลูกไว้เพิ่ม มันออกมาใบมันก็ได้กินใบมันด้วยเอา แมงผีเสื้อมา มาไข่ใส่ ผักขมก็ขึ้นเอง ต้นข้าวโพด ก็คงจะได้กินอยู่ข้าวโพดอยู่ทางนู้น สวนเล็กๆเนาะ ได้ปลูกโน่นปลูกนี่ได้กินนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะ มันไม่ใหญ่โตเท่าไหร่ นี่แหละ ใบนี่ก็ดูสิโอ้โหใบนี้อร่อยมากเลย แต่แมลงมาไข่ใส่มันจะได้กินหรือเปล่าเนี่ย แบ่งๆกันกินมั่งเด้อ ไปต้มกับน้ำพริกหรือไม่ก็กินสดกินสดจะจะกรอบ พอเราผักเอ่อสเปราว พอเราเด็ดยอดมันออก ยอดไอ้นั่นมันขึ้นมาเหมือนเหมือนดูแล้วมันเหมือนผักคะน้า แต่มันโดน โอเควันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะอัปเดตสวนหลังบ้านเนาะสวนเล็กๆขอบคุณมากค่ะที่เอ่อ ยังแวะเข้ามาชม และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ ดูดอกไม้ก่อน